สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่าน เข้าสู่ช่องทองมีสามดาวค่ะ มื้อนี้ทองมีสามดาวได้เดินทางมาหาน้องพุทโธ ประจำงวดวันที่ สิบหก กรกฎาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า น้องพุทโธนั่งสมาธิเมื่อคืน นั่งสมาธิเมื่อคืน น้องพุทโธบ่ได้ไปหาท่านขุน บ่ได้ไปหาท่านมหาอำมาตย์ แต่น้องพุทโธไปเอาเลขด้วยตัวเอง กุมารทองก็บ่ได้ไป ไอ้แดงก็บ่ได้ไปนำ ไปเอาเลขนั่งสมาธิไปเอาเลขด้วยตัวเอง นั่งสมาธิเห็นตัวเลขลอยเป็นร้อยโต แต่ว่ามีหลายสี มีหลายสี สีเหลือง สีเขียว แต่บ่มีสีแดงกับสีเหลือง แต่น้องพุทโธเห็นตัวเลขสองโตว ตัวเลขสองโตวเป็นสีขาว ลอยมาหาน้องพุทโธ ลอยมาต่อหน้า เป็นเลขสองโตว สิเป็นเลขดีเลขเด็ดตัวใดก็ไปฟังกับน้องพุทโธพร้อมๆกันค่ะ ก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง ให้ทองมีสามดาวนำเด้อค่ะ ก็ไปรับชมรับฟังกับน้องพุทโธพร้อมๆกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะน้องพุทโธสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
นี่ก็มาติดตามตัวเลขกับน้องพุทโธเนาะครับเนาะน้องพุทโธนั่งสมาธิแล้วบ่ครับน้องพุทโธ
นั่งแล้วครับ
โอ้บักลานั่งมื้อใดเนาะเว้าสู่บ่าวแอมมาทุมกับ เอฟ ซี ฟังหนะครับ
มื้อคืนครับ
เมื่อคืนนี่เนาะ
ครับ
โอ้ยล่าสุดเลยครับเมื่อคืนนี่เห็นอีหยังแน่น้องพุทโธเว้าสู่ฟังหนะครับ
เห็น ผมว่าจะนั่งสมาธิมื้อคืนครับ
ครับ
แต่ผมว่าจะไปเอาเลขด้วยตัวเองครับ
ไปเอาเลขด้วยตัวเอง
ครับ ผมบ่ได้ไปหาท่านขุนครับ
โอ้บ่ได้ไปพบท่านขุนกับกับท่านมหาอำมาตย์เนาะ
ครับ
อืมเพิ่นบอกสิบ่ถือจักเทื่อนี่แหล้วเนาะน้องพุทโธเนาะ
ครับ
เที่ยวนี้ไปจัดการด้วยตัวเองเลยบ่
ครับ
โอ้เป็นจังไดเนาะเว้าสู่ เอฟ ซี ฟังหนะครับ
ผมกะนั่งสมาธิครับ
ครับ
แล้วก็ไปหาเลขด้วยตัวเองผมกะนั่งไปนั่งมาครับ
ครับ
แล้วก็แล้วผมก็เข้าไปควนดำครับ
เข้าไปในควันดำ
ครับ
งวดครับผม
มันก็มีเลขเต็มเลยครับในควันดำ
ในควันดำนี่มีเลขเต็มเลย
ครับเป็นร้อยเป็นร้อยโตครับ
โอ้ครับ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 
แล้วมีแต่เลขโตสีขาวครับ
บ่สีแดงบ่น้องพุทโธ
ว่าแต่สีแดงครับ แต่มีสีอื่นอยู่นะครับ
มีสีหยังแหน่
สีชมพูครับ
ครับ
สีเขียว
ครับ
สีเหลืองครับ
ครับผม
ก็มีหลายสีอยู่ครับ
ครับผม
สลับไก่สลับมาเลยนะครับ
ครับผมครับผม
สีแดงกับสีทองมันมีเลยครับ
บ่มีบ่
ครับ
อืม
บัดนี้ก็มีตัวเลขตัวเลขสีขาวลอยมาหาผมครับ
เป็นสีขาวบ่ลอยมา
ครับ
ครับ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 
มันก็ลอยมาใส่ตัวหนาครับ
ครับผม เป็นตัวเลขตัวไหนน้องพุทโธเว้าให้ฟังหนะครับ
เก้าห้าครับ
เก้าห้า
ครับ
เลขสองตัวเนาะ
ครับเลขสองตัว
อืมเลขสองตัวเก้าห้าเก้าห้าเด้อครับท่านผู้ชม ลอยมาเลยเป็นสีขาวเนาะ
ครับ
ครับผมครับผม จังไดอีกครับบัดนี้
กะมีแค่นี้ล่ะครับ
เห็นซ้ำนี่
ครับ
โอ้บ่เห็นเลขสามตัวเนาะ
บ่เห็นครับ
ไอ้แดงเห็นบ่น้องพุทโธ
ไอแดงกะ
กุมารทองไอ้แดง
กะบ่ได้เห็นครับ
บ่เห็นเลย
ครับ
บักลาไปเอาตัวเลขอย่างเดียว
ครับแต่เลขมันก็เห็นหลายตัวอยู่สามตัวก็เห็นอยู่
โอ้ หึ หึสามตัวก็มี
ครับ แต่แล้วแต่มันจะลอยมาหาครับ
เอามันลอยมาจังไดครับน้องพุทโธบอกสู่ฟังนะ
มันลอยมาเองครับตัวไหนลอยมาตัวนั้นตั้งถือครับ
ครับ บ่
ครับตัวไหน
ต้องถือเลยบ่
ลอยมาตัวนั้นเรามาถือครับ
อืม
ก็เลยเอาแค่สองตัวครับ
แต่สองตัวนี่ลอยมาเลย
ครับ
โอ้ สามตัวละบาดนี่ลอยบ่
มาลอยครับ
โอ้สามตัวบ่ลอย แสดงว่าเพิ่นให้แค่สองตัวเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ อืมครับครับ ท่านขุนท่านมหาอำมาตย์ยมทูตก็บ่เห็น
จะเห็นครับ
อืม น้องพุทโธไปเอาด้วยตัวเองเลยเด้อครับท่านผู้ชมเนาะงวดวันที่สิบหกกรกฎาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้านี่ครับ ก็ลองเอาไปเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภกับน้องพุทโธลองเบิ่งเนาะครับเนาะก็ หลุดมาหลายงวดครับไปขอกับท่านมหาอำมาตย์กับท่านขุนยมทูตแน่ แต่งวดนี้น้องพุทโธไปหามาฝาก เอฟ ซี ด้วยตัวเองเลยครับท่านผู้ชม เป็นตัวเลขเก้าห้าครับสีขาว บ่แม่นสีแดงสีขาวเด้อครับท่านผู้ชมเนาะ
พระไอแดงนี่มาหาบ่คะ
บ่ได้มาหาครับมันอยู่บ้านครับ
อ๋ออยู่บ้านน้องพุทโธไปเองผู้เดียวแม่นบ่คะ
ครับ
อ๋อ นั่งสมาธิไปนี่น้องพุทโธเห็นตัวเลขลอยมาเลยบ่คะ
ครับ
เว้าให้ฟังหน่อยค่ะน้องพุทโธ
กะผมก็เห็นตัวเลขลอยมาครับ มีแต่ตัวสีมีแต่ตัวสีแปลกๆครับ
อืมมีแต่สีแปลกๆ
ครับ
แต่ว่าที่ลอยเด่นมาหาน้องพุทโธนั่น เป็นสีขาว
ครับเก้าห้าครับ
เก้าห้าลอยมาใส่ต่อหน้าบ่คะน้องพุทโธ
ครับ แต่สีแดงกับสีทองมันมีครับ
อืมมีแต่สีขาวลอยมาใส่ต่อหน้า
ครับ
ใส่ต่อหน้าน้องพุทโธ อันท่านขุนกับท่านมหาอำมาตย์นี่น้องพุทโธเห็นบ่คะ
บ่เห็นครับ
อ๋อบ่เห็น แต่ว่าน้องพุทโธน้องพุทโธสินั่งสมาธิไปหาท่านขุนท่านมหาอำมาตย์อยู่บ่คะ
อืมบ่ทันรู้ครับ
อ๋อบ่ทันรู้เนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวทองมีสามดาวก็สิมาติดตามน้องพุทโธอีกครั้งหนึ่งค่ะท่านผู้ชม น้องพุทโธสินั่งสมาธิไปหาท่านขุนกับท่านมหาอำมาตย์บ่กันนะคะเนาะ มีอีหยังอีกบ่คะน้องพุทโธ
แล้วมีแค่นี้ล่ะครับ เอามีอิหยังล่ะครับ
ก็ขอขอบคุณน้องพุทโธนะคะเนาะสำหรับงวดประจำวันที่สิบหกกรกฎาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้าน้องพุทโธก็นั่งสมาธิ นั่งสมาธิ เห็นตัวเลขค่ะท่านผู้ชม เห็นตัวเลขลอยลอยหลายเป็นร้อยโตค่ะท่านผู้ชม เป็นร้อยโตแต่ว่าเลขที่ลอยมาใส่ต่อหน้าน้องพุทโธนี่ มีแค่สองโตเป็นสีขาวลอยมาใส่ต่อหน้าน้องพุทโธ เลขตัวใดกับคะน้องพุทโธ
เก้าห้าครับ
เก้าห้าเก้าห้าก็เอาไว้เป็นแนวทางเนาะค่ะเนาะแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล ประจำงวดวันที่ สิบหก กรกฎาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้าก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังค่ะสำหรับคลิปนี้ทอมีสามดาวก็ขอบคุณน้องพุทโธหลายๆค่ะที่ให้ข้อมูลดีๆเด็ดๆเนาะค่ะเนาะไปฝาก เอฟ ซี ขอบคุณค่ะน้องพุทโธขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ เดี๋ยวทอมีสามดาวก็สิจดตัวเลขของน้องพุทโธใส่สมุดให้ท่านผู้ชม แคปหน้าจออีกครั้งหนึ่งเนาะค่ะเนาะก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ทอมีสามดาวนำไปเด้อค่ะก็ไปรับชมพร้อมๆกันเลยค่ะ
นี่เนาะคะท่านผู้ชม เลขของน้องพุทโธ เลขของน้องพุทโธ น้องพุทโธนั่งสมาธิเมื่อคืนนั่งสมาธิเมื่อคืนนี่ ท่านขุนก็บ่ได้ไปหา ท่านมหาอำมาตย์ก็บ่ได้ไปหา ไอ้แดงกุมารทองก็บ่ได้ไปนำน้องพุทโธว่าน้องพุทโธนั่งสมาธิ นั่งสมาธิด้วยตัวเอง เอาเองเลยค่ะท่านผู้ชม เห็นตัวเลข เห็นตัวเลขหลายหลายเป็นร้อยกว่าโตวลอยอยู่เต็มอยู่น้องพุทโธว่า มีหลายสี สีเขียว สีเหลือง แต่ว่าเลขที่ลอยมาหาน้องพุทโธลอยมาใส่ต่อหน้าน้องพุทโธนั่นเป็นสีขาว ตัวเลขสีขาวสองตัวลอยมาต่อหน้าน้องพุทโธ เลขเก้าห้า เก้าห้าค่ะท่านผู้ชมเก้าห้า เลขเก้ากับเลขหกมันโตเดียวกัน ก็กันหกห้าหกห้าไว้นำค่ะท่านผู้ชม กันไว้นำเนาะค่ะเนาะ เอาไว้เป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล ประจำงวดวันที่ สิบหก กรกฎาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังค่ะ ถ้ามีหม่องใดดีๆเด็ดๆทองมีสามดาวก็สิไปเสาะแสวงหามาให้ท่านผู้ชมค่ะ สำหรับคลิปนี้ทองมีสามดาวก็สิลาท่านผู้ชมไปก่อน เจอกันคลิปหน้าค่ะ ขอให้โชคๆมั่นๆเฮงๆรวยๆค่ะ สวัสดีค่ะ